ยังอยู่ในประเทศไทยและยังไม่ถูกส่งตัวกลับประเทศนะคะสำหรับหญิงสาวหญิงสาวชาวซาอุดิอาระเบียที่ต้องการเดินทางไปออสเตรเลีย แต่ถูกกักตัวและไม่ให้เดินทางเข้าประเทศไทยค่ะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ และผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้ไปพบพูดคุย และยืนยันแล้วว่าจะยังไม่ส่งตัวกลับไปยังซาอุดิอาระเบียค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
มากกว่า สิบห้า ชั่วโมงที่ราฮาฟ โมฮัมเหม็ด อัลคูนูน ขังตัวเองอยู่ในห้องโรงแรมในสนามบินสุวรรณภูมิ
أنا رهف، الطيارة أقلعت وأنا لسه موجودة في الفندق،
พร้อมสื่อสารผ่านทวิตเตอร์
لكن أحتاج
ไม่ยอมออกจากห้องพัก จนกว่าจะได้พบ
أي دولة تحميني بأقرب وقت.
เจ้าหน้าที่จากองค์การสหประชาชาติ
أحتاج.
ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ UNHCR เข้าพบและพูดคุยกับราฮาฟ ย้ำหลักการไม่ส่งผู้ลี้ภัยกลับพื้นที่ที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิต ช่วงเช้าวันนี้มีการคาดการณ์ว่าทางการไทยจะส่งตัวราฮาฟกลับประเทศด้วยเที่ยวบิน เค ยู สี่หนึ่งสอง พร้อมคำให้สัมภาษณ์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีว่าเป็นเรื่องระหว่างไทยและซาอุดิอาระเบีย การส่งตัวไปประเทศที่สามอาจไม่สามารถทำได้ ท้ายที่สุดราฮาฟยังไม่ถูกส่งตัวกลับ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแถลงกับสื่อมวลชน
คนไม่มีประเทศไหนในโลกที่ทำนะครับนะ เพราะฉะนั้นยึดหลักสิทธิมนุษยชน
ว่าหากหญิงสาวเสี่ยงต่อการถูกทำร้ายต้องใช้หลักศีลธรรมและมนุษยชนเข้าร่วมพิจารณา
ยึดหลักนิติธรรม นะครับ ณเพราะฉะนั้น ก็คือหลัก
พร้อมระบุถึงสาเหตุที่ปฏิเสธการเข้าเมือง
กฎหมายนะครับแล้วก็หลัก มนุษยธรรมในการเดินทางเนี่ยแน่นอนก็มีพาสปอร์ตนะครับนะฮะนะแต่ว่า ในตั๋วเที่ยวกลับเนี่ยเขาไม่มีนะครับแล้วก็ไม่มีรูทการเดินทางไม่มีการวางแผนการเดินทางนะครับนะพร้อมทั้ง ในเรื่องของการแจ้งจุดหมายปลายทางในประเทศไทยนะครับโรงแรมที่พักนั้นไม่มีนะครับ นะประกอบกับก็เป็นเด็กผู้หญิงที่อายุสิบแปดปีซึ่งก็ยังไม่ได้บรรลุนิติภาวะนะครับ นะเพราะนั้น ในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับนะในทางสนามบินเนี่ยนะในส่วนของตมเนี่ย จึงได้ปฏิเสธการเข้าเมืองนะครับนะตามหลักเกณฑ์ของบุคคลต้องห้ามนะครับ
أنا رهف، الطيارة أقلعت وأنا لسه موجودة في الفندق،
ราฮาฟโพสต์เรื่องราวของเธอผ่าน โซเชียลมีเดียตั้งแต่ ห้ามกราคม
لكن أحتاج
หลังหลบหนีจากครอบครัวใน
أي دولة تحميني بأقرب وقت.
ระหว่างการเดินทางที่คูเวต สื่อต่างประเทศระบุว่าสาเหตุการหลบหนีมาจากการที่เธอเลือกไม่นับถือศาสนาใด เธอระบุผ่านทวิตเตอร์ว่าญาติขู่ฆ่าหากเธอกลับประเทศ ขณะเดินทางถึงประเทศไทยเพื่อ ต่อเครื่อง
I'm not leaving my room until I see U N H
ปลายทางคือการขอลี้ภัยที่ออสเตรเลีย เธออ้างว่าถูกยึดพาสปอร์ต
C R. Uh, I want uh, asylum.
และได้ร้องขอความช่วยเหลือผ่านโซเชียลมีเดีย
สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนที่ผู้หญิงคนนี้ลงจากเครื่องบินนะครับมีเจ้าหน้าที่คนไทยที่มาจากสถานทูต ซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทยนะครับยึดพาสปอร์ตเขานะครับ แล้วก็เขาก็เลยก็ถ่ายรูปเขาแล้วก็ให้เขาเขียนฟอร์มเป็นภาษาไทยที่คุณราฮับอ่านไม่รู้เรื่องนะฮะ แล้วก็ในที่สุด ออกไปแล้วก็กลับมาบอกว่าโอเคทางพ่อคุณน่ะอยากจะให้อยู่กลับบ้านนะ คุณเข้าที่เมืองไทยไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้
ขณะที่สถานทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทยแถลงว่าไม่ได้ยึดพาสปอร์ตของเธอและไม่มีอำนาจกักขังเธอที่สนามบินหรือที่ไหนก็ตาม นี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่ผ่านมามีอดีตนักฟุตบอลทีมชาติชาวบาเรนที่ถูกจับในประเทศไทยแม้ได้รับสถานะผู้ลี้ภัยจากออสเตรเลียปี สองพันสิบเจ็ด ดีนาอาลีลาสลูมหญิงสาวชาวซา
Australia
อุเผชิญชะตา
to seek asylum.
กรรมเดียวกันเธอถูกกักตัวที่ฟิลิปปินส์และถูกส่งกลับ
I stopped in Philippines for translate. They took my passport.
ปัจจุบันไม่มีข้อมูลว่าชะตากรรมของเธอเป็นเช่นไร ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน